ผื่อเราอะเพราะนั้นมันมีโอกาสว่า คือมันมันโดนทั้งครึ่งทั้งร่องนึกออกไหมทางนี้ก็จะว่า ทำไมไม่ให้ถ่ายรูปรีบขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไปทางนู้นกลายเป็นว่าโอ๊ยทำไมอาจารย์มาสายไม่รักษาเวลาคือมันโดนทั้งขึ้นทั้งร่องเลยไง
ใช่ครับ
เราก็ยังยังไงเราก็ต้องแบบว่าคือยังไงก็ต้องปฏิเสธทางใดทางหนึ่งอยู่ดีอ่ะ
ครับ
อยากให้คนเข้าใจนะเวลาที่อาจารย์ ถ่ายรูปไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากถ่ายแต่เพราะว่าเรามีเวลาหลายอย่างที่เราต้องทำ มันเยอะ อาจารย์วิ่งวันหนึ่งมันวุ่นวายไปหมดอ่ะ มันเวลามันต่อเวลามันต้องทำเวลาตลอด มันไม่มีใครเข้าใจอย่าง มาเมื่อเช้าอย่างเงี้ยไม่มีที่จอดรถอย่างเงี้ย อ่ารปภก็จะไล่ไปจอดตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยคือเขาไม่เข้าใจไง คือ เราอะทำงานแข่งกับเวลา และอีกอย่างหนึ่งเจ้าว่าก็เชิญเรามา การมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามาทำบุญปกติ เรามาเนี่ยเรามาเหมือนมางานอะแต่มาร่วมบุญครูบาอาจารย์อะไรเงี้ย เออก็ควรจะต้องอำนวยความสะดวกเรื่องรถให้เรา ใช่ไหมล่ะแต่ว่าก็มีคนอะจังหวะเขาจอดตรงหน้าประตูวัดพอดีแล้วเขาเห็นเขาก็เลยรีบวิ่งมา แล้วเขาบอกว่าให้เขาเดี๋ยวเขาถอยรถออกแล้วให้อาจารย์เข้าไปจอดแทนเพราะว่าอาจารย์ต้องอยู่ใกล้รถที่สุดไม่งั้นเวลาเดินเนี่ยมันไกลอ่ะมันจะเสียเวลามาก คนมันว่างอ่ะไม่มีอะไรก็จะไม่เข้าใจหรอกแต่ความเป็นจริงเรามีงานต่อตลอดเนี่ยอาจารย์ทำงานนี้เสร็จเนี่ยแล้วใช้เวลาสามชั่วโมงในการเดินทางแล้วศาลายามันรถติด
นครปฐมอะครับ
นครปฐมอ่ะอย่างเงี้ยแล้ว
สระบุรีนครปฐม
กว่าจะเสร็จอีกจากนี่ไปสระบุรีไปนครปฐมอย่างเงี้ยมันสามชั่วโมงอ่ะเราต้องทำเวลาไง มันมาเออเหยลอยชายไม่ได้แล้วจากนครปฐมเสร็จไปจะไปต่ออีกงานนึงอีก อย่างเงี้ยแล้วถ้าไปเลทเขามันไม่ดีไง มีบางคนพูดมาตะโกนตามหลังมาอย่างเงี้ยบอกว่ารีบขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย อาจารย์ฟังแล้วแบบโอ๊ยทำไมถึงไม่เข้าใจบ้างว่าเรารีบถ้าไม่รีบเราก็คงอยู่ได้ถ่ายรูปแล้ว ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากถ่ายยืนให้ถ่ายตั้งนานนะไม่เห็นเราเหรออย่างเงี้ย ทำไมเพิ่งจะมาถ่ายตอนเราจะกลับ แต่ว่าป่ารักษาใจน่าน่าอยู่นะ สงบ
ครับ
เขาจัดวัดสวยพื้นที่ไม่เยอะนะแต่วัดสวย โอ้ถ้าจัดดีๆนี่สวยกว่านี้เลยบ้านอาจารย์อย่างเงี้ยถ้าจัดดีๆก็สวยเหมือนกันนะ
ครับ
สไตล์ญี่ปุ่นครับ
เออ
เนี่ยครับ
ต้นพงต้นไผ่อย่างเงี้ยอาจารย์โคตรชอบเลย
ครับ
อาจารย์เห็นไผ่ที่ ในกำแพงด้านด้านซ้ายไหม
เออ เขากำลังปลูกอยู่ไง
ครับ
อาจารย์ว่าใบไผ่อะมีเสน่ห์นะ
ครับ
ครับ
มันสวยแล้วมันให้ร่มเงาด้วยไง มันไม่ใช่แค่ว่าสวยอย่างเดียวมันร่มด้วย พรุ่งนี้อาจารย์เป็นบรรยายที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราช พรุ่งนี้ ตอนนี้กำลังไปนครปฐมต่อไปบรรยายต่อ
ไม่ใช่ สะกดยังไงล่ะทีนี้ ภาษาอังกฤษใช่ไหม ไม่ใช่สิชื่อมันปิดปิดไงเห็นไหมชื่อนามสกุลปัดอ่านว่าอะไรอ่านออกเหรอ มันอ่ะมัน มันไม่เห็นไง อืม ได้ได้ได้
อาจารย์ขอโทรศัพท์อาจารย์หน่อย
ครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวอาจารย์กำลังจะเดินทางใครว่างนะไปเจอกันตรงนั้นนะ
ที่ถวายไปเกินมาอันหนึ่งครับ อันนี้เกินมา
เกินประพันหนึ่ง
ใช่ครับ
เอาเหรอเออ
ผมเอาเอาแยกออกมา แล้ว จ่ายเอง ได้ได้
มีและอย่าลืมเลื่อนทุกคนที่นัดเขาแล้วด้วยนะสถานพินิจอ่ะ
เลื่อนแล้วครับ
ฮะ
เลื่อนแล้วครับ
ทุกคน
ครับครับ จะแจ้งจะแจ้งทุกคนเลยครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนนี้นะชุมชนฤทธิ์ พัฒนา ชุมชนฤทธิ์พัฒนาพุทธมณฑลสายสองซอยสาม เอ้ยไม่ใช่โทษทีอันนี้มันอันที่สาม
ใช่ครับ อันนี้
สาระเดอะศาลายาเลเซอร์พาร์ค ไออันเมื่อกี้นี่คือตอนสี่โมงครึ่งนะ อันนี้ตอนบ่ายสองบ่ายสองเราเจอกันที่เดอะศาลายาเลเซอร์พาร์คถนนศาลายา เดอะศาลายาเลเซอร์พาร์คถนนศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม จังหวัดนครปฐมเดอะศาลายาเลเซอร์พาร์คถนนศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ใครว่างไปเจอกันนะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไปโรงแรม
พี่เล็ก เลื่อน
เขาเรียกว่าโรงแรมหรือสถานที่อะไรสักอย่าง
เลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบแปดนะพี่ ตอนเช้าพี่เวลาเดิมเลยแค่เปลี่ยนวันเฉยๆครับ ครับพี่เพราะว่ายี่สิบเจ็ด เพราะว่าอาจารย์ต้องไปหาหลวงตาเสร็จครับครับ ไปค้าง อะไรนะพี่ วันที่แปดตอนเช้า
ทำไมกาแฟอันนี้จืดวะ
ใช่ครับวันที่ยี่สิบแปดพี่
บ่ายสองนี้นะเจอกันเลย บ่ายสองบ่ายสอง
เจอพี่ก่อนนะพี่
เดอะศาลายาเลเซอร์พาร์คถนนศาลายา
พี่ไปวันที่
เดอะศาลายาเลเซอร์พาร์คถนนศาลายา อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
ยี่สิบแปดตอนเช้าแปดโมงที่สถานพินิจนะพี่แปดโมงเจอกันที่สถานพินิจนะครับโอเคครับครับสวัสดีครับพี่
สองโมงเจอกัน
คุณหนึ่งก็ว่าจะซื้อขนมครับเขาไปไม่ได้แต่ว่าเขาจะซื้อขนมมาฝากอาจารย์ที่บ้านเลยครับ
อืม
ซื้อขนมเด็กมาฝากไว้ที่บ้านเลยครับ
อืม เฮ้ยเหนื่อย จะพูดอะไรวะเนี่ยลืม วันที่ยี่สิบหกเหรอ
ยี่สิบหกครับ
หลวงตาสินทรัพย์นะ
ครับผม คืนที่ยี่สิบหกครับ
คืนวันที่ยี่สิบหกอาจารย์จะไปกราบหลวงตาสินทรัพย์ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ แล้วไปนอนค้างที่นั่นหนึ่งคืน ตบมือ ตบมือเพื่อ
อ้าวก็อาจารย์บอก
อาจารย์บอกให้ตบมือ
แล้วเราเราแหมก็รับพอดีเลยนะ
เออรับ
เออ
รับลูกต่อ
ผมให้ในไลฟ์สดตบมือไอ้พวกนี้สารแหน่อีกแล้ว เสร็จแล้วอาจารย์จะไปนอนค้าง กับที่หลวงตาสินทรัพย์หนึ่งคืนเพื่อที่จะไปสนทนาธรรมกันแบบส่วนตัว หนึ่งคืน หนึ่งคืนหนึ่งคืน แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นอาจารย์ก็จะรีบเดินทางออกมาจากวัด เพื่อที่จะเดินทางไปเชียงที่ไหนนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่วันนั้น
อ๋อไม่ใช่วันนั้น
ครับ
ยี่สิบเจ็ดอาจารย์ก็มีงานต่อใช่ไหม
มีครับ
อ่าดินเธอเดินทางกลับเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดเพื่อที่จะทำงานต่อ มีงานต่อ ที่กรุงเทพวันที่ยี่สิบเจ็ดเลย
มอเกษตรนะสิบโมง
มอเกษตรสิบโมง
ใช่ไหมล่ะ
ฮะ
บอกกันเสร็จสิบโมงครับ
เอ้ยไม่ใช่วันที่ยี่สิบแปดเราว่างเนี่ย
ยี่แปดอ๋อทันอันนี้ศาลธัญญาครับก็จะเที่ยงครึ่งครับ
อ๋อเที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งก็จะมีบรรยายธรรมที่ศาลธัญบุรี
ครับ
เป็นเป็นของศาลเองเลยใช่ไหม
ครับ
อ่าศาลธัญบุรีเชิญอาจารย์ไปบรรยาย เช้าวันวันตอนเที่ยงครึ่งก็จะเดินทางกลับตอนวันวันวันเช้าวันรุ่งขึ้นวันที่ยี่สิบเจ็ด
ไม่ใช่ไหมแหลมแหลมดูดูอีกทีเด้
อ่า
ก็เดินทางกลับ
เราดูอีกทีดีๆเด้ใช่ไหม
ดูอะไร
ศาลจังหวัดเที่ยงครึ่งพี่
ศาลจังหวัดเที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งสิ
อืม ถึงบ่ายสอง
ไม่ใช่เราไปชลบุรี ยี่สิบเจ็ดไงเราเลื่อนยี่สิบเจ็ดเพื่อเช้าอ่ะเราจะได้มีเวลากลับไงแล้วไป
ใช่
เออเราไปคืนยี่สิบหกเช้ายี่สิบเจ็ดชลบุรีนะไม่ใช่ไม่ใช่ศาลนะ
ก็ใช่ ก็ใช่ไงอ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไปเที่ยงที่ไทยออยล์
ไทยออยเออชลบุรีไม่ใช่ศาล
อ๋อไทยออยโอเค เที่ยงจะเป็นไทยออย
ก็เมื่อ
แต่ไม่รู้ยี่สิบสามใช่
สับงาน
ไม่ก็เมื่อกี้ถามยี่สิบแปดไม่ใช่เหรอ
ชลบุรี
สับงานกันวุ่นอยู่
เออ
เออมีไทยออยล์ครับ
ดูดีๆนะเฮ้ยจองตั๋วแล้วยกเลิกไม่ได้นะ
ดีนะครับอาจารย์
เสียตังค์ฟรีนะ
ทันครับเพราะว่าเราบินรอบเช้าแล้วเราจะมีเวลาเหลือเดินทางไปที่ชลได้เลยครับทันครับ
โอเค วันที่ยี่สิบหกใครว่างก็เข้าไปได้นะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไปเจอกันที่นั่นได้ ตอนหนึ่งทุ่มมันจะถึงนั่นก็คงจะได้สนทนาธรรมกับหลวงตาทางไลฟ์สดจนถึงปกติหลวงตาไลฟ์สดวันนั้นทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มวะ
ประมาณทุ่ม
สองทุ่มถึงสามทุ่มหรือทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่ม รู้สึกจะทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มนะ
ใช่ครับ
ก็คงจะเข้าไปพอดีจะเวลา คงจะพอดีเวลา มันจะสะดุดหน่อยนะเพราะว่าอาจารย์อยู่บนเกวียนกำลังเดินทางไปนครปฐม เจอกันเดอะศาลายานะจ๊ะบ่ายสองวันนี้ เดอะศาลายาเลเซอร์พาร์คถนนศาลายาพุทธมณฑลนครปฐมนะ ใครว่างมาเจอกันนะบ่ายสองโมงครึ่งเอ้ยบ่ายสองโมง สองทุ่มไม่แม่ชีเจิ้นก็ครูบาชายเออ อันทุ่มหนึ่ง อาจารย์อาจจะถึงวัดตอนทุ่มหนึ่งพอดีโดยประมาณ ขึ้นเครื่องเสร็จปุ๊บต้องขับรถต่อไปวัดป่าบรรณพระอินทร์ประมาณชั่วโมงครึ่งกว่าๆ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะ เข้าไปนั่งคุยกับหลวงตาสินทรัพย์ส่วนตัว เขาเรียกนอนคุยกัน นอนนอนคุยนอนเสวนาธรรม
ที่ไหน เหมือนโรงเรียนพระจุลจอมเลย จุลจอมเกล้าได้
อาจารย์มาเป็น
จปร
จะปลออยู่นครนายกไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับแต่เหมือนเลยครับอาจารย์ครับ
เออว่ะเหมือนจริง
ทำเหมือนเลยครับเนี่ย
โอ้โห
ทำเหมือนไหม
โรงเรียนอะไรอ่ะในเรืออากาศ
อ๋อในเรือ
อ๋อนักเรียนในเรืออ๋อที่เขาสร้างอยู่นี่
อ้าวย้ายมาอยู่นี่แล้วเหรอ
โอ้ย้ายมาครับย้ายน่าจะย้ายมาอยู่นี่
อ๋อ
เออเพราะทุกที่มันอยู่ตรงไอ้พบ
เออ
คปอก็มีมั้งก็มีอยู่แต่ว่าอันนี้น่าจะเพิ่มสำหรับนักเรียนปีแรกๆหรือเปล่า
หรือว่าเป็นเตรียมทหาร
เตรียมทหารใช่อันนี้โรงเรียนโรงเรียนเตรียม
โอ้ยใหญ่
โรงเรียนในเรืออากาศ
สุดยอด
นี่ไงโรงเรียนในเรืออากาศ
ครับ
ในเรืออากาศนวมินทร์ นวมินทะกะ
กษัตริยาธิราช
นักศึกษา
ครับ
โอ้ใหญ่โต
ก็ ทั้งใหญ่ครับ
เออตอนกี่ทุ่มก็ได้ไม่เป็นไรแต่อาจารย์จะถึงวัดตอนทุ่มหนึ่ง วันที่ยี่สิบหกนะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทุ่มหนึ่ง อาจารย์หลวงตาท่านเชิญเรียกอาจารย์ไปบอกว่ามึงมานอนกับกูสักวันหนึ่ง หาเวลามามาคุยกันหน่อย อะไรทำนองนี้ อาจารย์ก็เลยแบบรีบให้เขาหาคิวให้ ที่จะไปให้ได้เร็วที่สุด ก็นี่แหละหาช่องเลื่อนสารพัดเลื่อนเนี่ย อะไรเลื่อนได้เลื่อนไปก่อน อ๋อเด็กนักเรียนยี่สิบห้าคนงานนั้นยกเลิกไปแล้วเหรอ
เขายังไม่ได้นี่ครับ เขายังรออนุมัติอยู่เลยครับ
เด็กมหาลัยใช่ไหม
อ้าว แต่เรามีงานไปแล้วนี่
ใช่ครับ
อันนั้นของผมครับเป็นเกษตร
งานของแหลม
นั่นน่ะสิก็เสร็จเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
งาน อันนั้นงานแหลมครับคนละงานครับ
ใช่เกษตรบางเขนแต่ว่าคนละคนละงาน
เอาแต่วันเดียวกันน่ะ
วันเดียวกันเหรอ
คนละงานครับเขาเลื่อนไปครับก็ไม่ได้ครับ
ของพี่หมีเขาเลื่อนไปครับอาจารย์
อ๋อเลื่อนไปก่อน
ครับ
ครับ เขาบอกกลับรถใต้สะพาน อ๋อ
ที่ด็อกเตอร์บอกว่าให้เวลาคนสอนธรรมแก้ตัวเหลือเวลาอีกไม่นานใช่ก็อีกไม่นานกูจะไปบวชแล้วไง
อืม
ก็เหลือเวลาอีกไม่นานจริง
ก็ถูกของเขานะ
ๆก็ถูกของเขา
อันนี้ที่กลับรถเหรอเนี่ย
ตอนเย็นชุมชนฤทธิพัฒนามีชุมชนฤทธิพัฒนาก็มาได้ใช่ป่ะ
ได้ครับ
ได้เลยมีที่นั่งเยอะนั่งไม่ได้ก็นั่งพื้น
อืมคนนอกเข้าได้ครับ
คนนอกเข้าได้เลยเต็มที่ แล้วแก้ตัวอะไรครับไม่เห็นเลยแก้ตัวอะไรอ่ะ แล้วต้องแก้ตัวอะไรอ่ะพูดมาสิ ประเด็นคือกูต้องแก้อะไร พูดมาเป็นเรื่องๆ ถ้าแก้ได้จะแก้ถ้าแก้ไม่ได้กูก็ไม่แก้ แล้วบอกเหตุผลในการแก้ด้วยว่าทำไมต้องแก้ เช่น อ๋อวันนี้ในหลวงกับพระราชินีจะมาเปิดโรงเรียนในเรืออากาศ ดีว่าเรามาตอนเช้าแต่งานเรามาตอนเช้าอยู่แล้วงานงานบุญ
ไม่งั้นรถ
มวกเหล็ก เขาอยากให้อาจารย์มาขอโทษเรื่องที่สอนผิด หรือเปล่า ก็ขอโทษนะขอโทษไปแล้วไง ก็บอกแล้วว่าอะไรพูดที่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปโดนปุ่มโอปุ่มปิดเครื่องครับอาจารย์เดี๋ยวต้องเอาขึ้นอีกหน่อย
ก็บอกไปแล้วว่ามีผิดมีพลาดจริงๆก็พูดไปแล้วว่าพูดรวบพูด พูดรวบตึงไปแต่อะไรที่ไม่ผิดก็ไม่ผิดไง บอกไปแล้วไง
เออ อาจารย์ ได้
เดี๋ยววันนี้จะเข้ารายการซูมตอนบ่ายสอง
สาม
เดี๋ยวก็จะพูดอีก
สองกัน
กลัวจังกลัวเขาประกาศให้อาจารย์หยุดสอนธรรม มันจะมาประกาศให้หยุดสอนธรรมได้ยังไงใช้อำนาจอะไรใช้สิทธิ์อะไรในการห้าม ห้ามมาสิกูจะดูว่ามีน้ำยาห้ามกูไหม ใครทำได้ล่ะลองห้ามกูดูสิ กูจะด่า ให้หน้าหงายเลยลองดู กูทำทุกอย่างด้วยความจริงใจแม้บางอย่างจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนมันเป็นเรื่องของสัญญาความจำได้ไหมรู้มันพลาดบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่กูก็กอบมาปรับปรุงมาแก้ไขว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรใช่ไม่ใช่ ลองมาห้ามกูดูสิ กูด่าอยู่ไม่ได้นะกูบอกให้ปากกูอย่างนี้ด้วย ตื่นยังไงปากแจ๋วจังอ้าวก็ต้องปากแจ๋วเนี่ยเรียกว่าตื่น ถ้าปากมึงไม่แจ๋วก็เรียกว่าหลับไงเวลามึงหลับมึงพูดได้เหรอกูได้ตื่นนี่กูพูดได้ นี่แหละเรียกว่าปากแจ๋วตอนตื่นตื่นภาษาอะไรภาษากูนี่แหละ อย่ามึงอย่าบอกนะเวลามึงพูดมึงพูดตอนหลับได้อะ ไหนพูดให้กูดูซิตอนหลับมึงพูดยังไง คนเรามันจะปากแจ๋วก็ต้องปากแจ๋วตอนตื่นไม่ละมึงใช่ปากแจ๋วตอนหลับเหรอตอนหลับปากแจ๋วได้เหรอ เขาไม่ต้องการห้ามเขาต้องการ ล้มให้หายไปจากวงการนี้ก็ล้มมาสิ อยากล้มก็ล้มไปเลยกูไม่สนใจใครเท่านั้นแหละ เชิญ ล้มได้ก็ล้ม ยังไงก็อุดปากผู้พูดไม่ได้ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของโลกใครอยาก ฟังก็ฟังใครไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟัง กูไม่สามารถบังคับคนทั้งประเทศได้ฟังไปตลอดได้ วันหนึ่งมีกระแสวันหนึ่งมันก็ดับ เป็นธรรมดาของโลกเป็นปกติของธรรม มีเกิดต้องมีเสื่อม จะไปนั่งสนใจยังไงแต่สุดท้ายใครก็ห้ามกูพูดไม่ได้กูจะพูดเหลืออยู่แค่ห้าหกคนกูก็จะพูด ห้าหกคนอาจจะเป็นประโยชน์ที่มันเป็นยิ่งกว่ากูในปัจจุบันนี้ไปเผยแผ่ธรรมะต่อก็ได้ ปัจจุบันมีกูคนเดียวไง แต่ถ้ากูสอนไปเยอะเข้าสอนไปเยอะเข้าอีกหน่อยมันจะไม่ได้มีกูคนเดียวไงมันอาจจะมีทีสิบคนยี่สิบคนสามสิบคนที่เป็นกูมึงคิดดูจะเกิดอะไรขึ้นกูบอกเลยว่าบันเทิง บันเทิงสำหรับอีพวกหมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเดรัจฉานวิชาไสยศาสตร์เวทมนต์คุณไสยกูรับประกันแน่ว่าบันเทิงแน่ บันเทิงกับอีพวกที่กำลังดิ้งวิ่งเต้นวิ่งเล่าเล่าอยู่ขนาดนี้กูบอกเลยบันเทิง มึงอยู่ก็ไม่ได้หรอก อีลาภสักการะของมึงมึงที่มึงมีอยู่นะหายหัวกระบาลหมดแน่กูรับประกันได้กูจะสร้างคนอย่างกูสักยี่สิบสามสิบคนให้มันกระเทือนไปทั่วแดนโลกธาตุเลย เอาให้อยู่กันไม่ได้ กูดูซิมันจะห้ามยังไง มึงปั่นกระแสสังคมไหวเหรอตอนนี้มึงปั่นกันได้เพราะกูมีกูคนเดียวไง เดี๋ยวรอกูนะกูจะสร้างให้เยอะๆเลยแล้วกูจะรอดูซิมึงจะปั่นกันไหวไหมมึงจะถมจะทับจะถมไหวไหม ด่ากูไปเถอะเกลียกูไปเถอะ แต่ใครชี้โทษอนุโมทนาด้วยนะใครมีเจตนาในการชี้โทษ อนุโมทนาสาธุขอบคุณมากๆรับรู้และรับฟังและรับทราบทุกกรณีแล้วกำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มากขึ้น ขอบคุณมากอนุโมทนาแต่ใครที่ไม่ได้มีเจตนาในการที่จะตำหนิติติงเพื่อตักเตือนกูให้เจริญ แต่ต้องการจะล้มจะโค่นจะจม ให้ล้มหายตายจากจะไม่คิดจะมีความเมตตาสงสาร ต่อการตักเตือนธรรมวินัยนี้ ก็ขอให้มึงรับผลจากการกระทำของตัวมึงเอง แค่นั้นเลยเจตนาเป็นตัววัดกรรม ไม่มีเจตนาไม่มีกรรม ทำสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลของสิ่งนั้น จะกรรมดีก็ตามจะกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นต้องได้รับผลของการกระทำนั้น กูไม่เคยกลัวใคร กูไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายบ้านเมืองกูไม่เคยฉ้อโกงลักทรัพย์ใคร กูไม่ฆ่าสัตว์กูไม่ลักทรัพย์กูไม่พูดปฏิกากูไม่โกหกกูไม่พูดดื่มสุรา ดังนั้นศีลตัวนี้จะเป็นตัวรักษากูได้ ไม่มีใครมาทำอันตรายแก่กูได้ถ้ากูยังรักษาศีลได้อย่างบริบูรณ์เพราะกูไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้กับใคร ขี้ประติ๋วมาก เรื่องแค่นี้เศษดินปลายเล็บสำหรับกูมากเลยกูจะบอกให้ กูไม่รู้สึกอิจฉาละอาใจกับของพวกนี้เลยเฉย กูแค่ต้องการจะกลับเตือนกลับตัวแค่นั้นเองกับกับสิ่งที่ทำตัวเองพูดผิด แต่อะไรที่พูดถูกแล้วกูยืนหยัดกูยืนยัน กูยืนยัน แต่อะไรที่กูผิดกูพร้อมปรับปรุง